สันติสุขจงเกิดกับทุกท่านนะครับ เรียนท่านสสสมบูรณ์เบญจลักษ์ ท่าน รอง คณบดีนะรองอธิการ ของทั้งสี่ท่าน ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติโยธาทิพย์ซึ่งเป็นอดีตอธิการบดีมหาราชภัฏยะลานะฮะ ท่านอารีดีเลกิจ ซึ่งเป็นอดีตผอ.การศึกษาสบต.ปัจจุบันก็ สานใจไทยสู่ใจไทย และก็คณะ ผู้บริหารโดยเฉพาะ ผู้จัดงานทุกท่านในวันนี้ตลอดจนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ผม วันนี้รู้สึกมีความ ดีใจและก็อด ภาคภูมิใจ กับ นักศึกษาไม่ได้ โดยเฉพาะ สถานที่ที่ยืนแห่งนี้ ผมเองก็มีส่วนในการผลักดัน ได้สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ สมัยที่เป็น เลขาธิการสบต.เพราะในขณะนั้นเนี่ย ได้มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยแล้ว มหาวิทยาลัยมีแต่ตึกของต่างชาติอยู่นะ ไม่มีอาคารใดที่เกิดจากรัฐบาลไทยเลย จึงเป็น ส่วนหนึ่งนะ ที่ ได้มีสิ่งแสดงให้เห็นว่า ไม่เช่นนั้น เหมือนต่างชาติให้ความสำคัญเรื่องการศึกษา แต่ รัฐบาลไทยเนี่ยกลับ มองข้าม วันนี้ นวัตกรรมนะฮะ เป็นเรื่องที่ดีงามมาก โดยเฉพาะ อยากจะให้ นักศึกษาหรือผู้จัดการ ได้นึกถึงนวัตกรรมหนึ่ง ก็คือนวัตกรรมหรือความคิดเรื่องการศึกษา เราอาจจะเรียกว่าเป็นการดิ้นรน เพื่อ การหาทางออกที่ดี ของพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องมาลายู พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราต้องยอมรับว่า ในอดีตการดิ้นรน ของนักศึกษา ที่อยากจะหา การเรียนที่สอดคล้องกับความเชื่ออัตลักษณ์ หรือทางศาสนาเนี่ย ลูกหลานหรือในอดีตเนี่ยจะต้องดิ้นรนไปเรียนต่างประเทศนะ ในประเทศจะไม่มี จนปี 2541 ท่านอาจารย์ลุตฟีสปากิยานะท่านอธิการมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ของความคิดนวัตกรรม ที่พวกเรามาอยู่ในที่นี้ ก็คือเป็นการบุกเบิก สร้างมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา นะครับ จนกระทั่ง เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรก ที่มีการสอน เป็นของอิสลามเป็นหลักศาสนาเป็นแกนในการสอน ซึ่งอันนี้คือเป็นนวัตกรรม นะนวัตกรรมคือ ความคิด และสิ่งใหม่ แล้วก็มีคุณค่า อันนี้คือนวัตกรรมที่แท้จริง ปี 2556 สมัยที่ผมเป็นเลขาสบต.มหาลัยแห่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นมหาลัยฟาตอนี นะครับ ซึ่งชื่อก็มีคุณค่า แต่ที่มีคุณค่ามากกว่านั้น ก็คือวันนี้ระดับ แรง ของมหาลัยแห่งนี้ เราเกิดไม่นาน ถ้าไปดู ใน YouTube ในเว็บไซต์ ถ้าคนเข้าศึกษามากที่สุด เราก็อยู่ใน top 10 นะ top 10 ของคนเข้ามาดูนะ ส่วนระดับโลก ผมไม่ได้ติดตาม แต่ก็มาอยู่ ที่ไม่ ระดับการศึกษา ที่ยอมรับในระดับโลก นี่คือ นวัตกรรม และก็คือสิ่ง ที่ดีงาม เพราะ ถ้าไม่มี ความคิด หรือ ไม่มีสิ่งใหม่ๆของศาสตราจารย์ของอาจารย์ลุตฟี่รองศาสตราจารย์ดร.ลุตฟี่เนี่ย วันนี้สถานที่แห่งนี้ก็ยังไม่มี ลูกหลานที่อยู่ในที่นี้ จะต้องดิ้นรน ไปเรียนต่างประเทศ นะการดิ้นรนไปเรียนต่างประเทศ สมมติที่นั่งนี่เต็มหมดน่าจะ500หรือ500กว่าคนที่มาเสริมเนี่ย จะไปได้สักถึง50คนหรือเปล่า เพราะการเรียนต่างประเทศมันมีขีดจำกัดมาก วันนี้จึงถือว่า พวกเรา ได้มาอยู่ที่นวัตกรรม ของ ผู้สร้างที่แท้จริงก็คือตัวบุคคลท่านอาจารย์ลุตฟี่ ครับ วันนี้เป็นนวัตกรรมที่ ลูกๆหลานๆนักศึกษา จะได้มาแสดงออก ในส่วนที่เป็นนวัตกรรมทางการเมืองนะ ของ ในพรรคประชาชาติก็คงจะต้องมาเลียนแบบของนักศึกษา ท่านสสสมมุติเบญจลักษ์ ที่เป็นสสในที่นี้รวมทั้งผู้บริหาร เราก็จะกระทำนวัตกรรมทางการเมือง นวัตกรรมทางการเมืองของพรรคประชาชาติ เราหนีไม่พ้น เราจะต้องเอาปัญหาความต้องการ ของประชาชน มาแก้ ปัญหาความต้องการของประชาชนของเรา ที่ผ่านมา คือเราไม่มีพื้นที่ คน3จังหวัดไม่มีพื้นที่ ที่ดินเรามีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ แต่พื้นที่ในการเข้าไปคิด พื้นที่ในการเข้าไปสู่อำนาจ ในการบริหารจัดการ หรือพื้นที่ในการเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ย เรามีพื้นที่น้อย โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเมือง การมีพรรคประชาชาติ อย่างน้อยก็เป็นพรรคของพวกเราทุกคน พวกเราก็มีสถาบันนะ ในที่นี้ทุกคนอาจจะมองแค่สถาบันมหาวิทยาลัยฟาตอนี แต่พรรคประชาชาติเป็นสถาบันของลูกหลานทุกคน ที่เราเกิดขึ้นมา เพื่อ จะนำพี่น้อง ให้อยู่ดีมีสุข วันนี้เราได้ยืนในพื้นที่ปัตตานี ปัตตานีเมื่อปีการของงบประมาณปี 2566 เนี่ยของหน่วยรับงบประมาณต่างๆเนี่ย บอกว่าที่เอางบมาจังหวัดปัตตานี บอกว่าปัตตานีเป็นจังหวัดยากจนที่สุด ปัตตานียากจนที่สุดได้ยังไงเมื่อเรามี ปลายด้ามฝานเรามีทะเลทั้งอ่าวไทยอันดามัน แล้วมีทรัพยากรทางประมง เรายังยากจนอีก เรามีทรัพยากร ทั้งผลไม้มีทุกอย่างนะ แล้วทรัพยากรที่สำคัญคือเรามีทรัพยากรบุคคล ที่มีความรู้ แต่ทำไม ปัตตานี ยังเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุด การแก้ เราคงไม่ต้องการให้ใครมาสงเคราะห์ เราต้องการโอกาส โอกาสหนึ่งของลูกหลานก็คือ โอกาสได้มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง พรรคประชาชาติ จึงเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เรา อยากจะเป็นพรรคการเมือง ที่เป็นประชาธิปไตย ที่ส่งเสริมพหุวัฒนธรรม ความหลากหลาย ของวัฒนธรรมในประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะความหลากหลายในพื้นที่ ความหลากหลายต้องมีเอกภาพ ความหลากหลายต้องมีพลัง เพราะความหลากหลายเป็นสิ่งที่สวยงาม พลเอกชวลิตจงยยุทธบอกว่าดอกไม้หลากสี ดอกไม้หลากสีถ้ามาอยู่ในแจกันมันก็เป็นความสวยงาม ดังนั้น พรรคประชาชาติจึงเป็นพรรคที่ มีนวัตกรรมที่ต้องเร่งมาทำ เร่งทำอันที่หนึ่งคือ ต้องพาพี่น้อง ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ให้หลุดพ้น จากปัญหาความเหลื่อมล้ำ ปัญหาความยากจน ให้หลุดพ้น สิ่งที่จะทำให้หลุดพ้น เราต้องทำให้คนเท่ากับคน ทำให้คนมีความเสมอภาค ทั้งด้านการศึกษา ด้านเศรษฐกิจนะ ด้าน การประกอบอาชีพ ดังนั้นจึงคิดว่าพรรคประชาชาติเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่เรารู้ วิธีการแก้ปัญหา อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ วันนี้เราหนีไม่พ้น เมื่อประเทศไทยถูกเป็นประเทศที่จัดให้มีความเหลื่อมล้ำที่สุดของโลกมั้ง มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก อาชีพที่มีความเหลื่อมล้ำที่สุดคืออาชีพเกษตรกรเนี่ย เรามีความยากจนที่สุด แต่คนค้าสินค้ากับเกษตรกรกลับรวยที่สุด นี่คือตัวอย่าง เรื่องการศึกษา ที่เหลื่อมล้ำง่ายที่สุดเนี่ย โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของรัฐ คือเราส่งเสริมการศึกษา เด็กต่อหัวต่อคนโรงเรียนของรัฐ โรงเรียน ประถมหรือมัธยมเนี่ย รัฐสนับสนุน 55,000 บาท ต่อหัวต่อคนต่อปี แต่กลับพอมาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนากลับสนับสนุนประมาณ 13,000 ตอนนี้อาจจะขึ้นมา 14,000 หรือกว่านั้นถ้ามีมูลนิธิ นี่ไม่ต้องไปไกลเลย นี่คือความเหลื่อมล้ำ ทั้งที่โรงเรียน ทุกคนมาที่นี่ โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาก็หนึ่งในการดิ้นรนเพื่อความหลุดพ้น เพราะเราต้องการเรียนในอุดมการณ์ในความเชื่อของเรา จึงต้องมี การสอนศาสนา แต่ครูสอนศาสนากลับไม่มีค่าตอบแทนเลย นี่คือตัวอย่าง ครับ คือสิ่งต่างๆพวกนี้ อาจารย์ลุตฟี่ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็คือมหาลัยฟาตอนี แต่พรรคประชาชาติ ต้องเอาภาระปัญหาของประชาชน ไม่ว่าจะเรื่องการศึกษา ไม่ว่าจะเรื่องสวัสดิการ การแก้ปัญหาจากคนที่ให้พ้นจากความยากจน หนีไม่พ้นเราต้องเดินไปถึงรัฐสวัสดิการ เช่น เด็กตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 20 กว่าปีหรือจบมหาลัยเนี่ย อย่างน้อยเขาก็ต้องมีสวัสดิการเดือนละสัก 3,000 บาท คือเหตุที่ 3,000 บาทก็เกินเส้นความยากจน นะ ความ การเรียนฟรี การศึกษาฟรีเนี่ยไม่ทำให้คนตายนะ ความเหลื่อมล้ำ หรือความยากจนเนี่ยทำให้คนตาย วันนี้พรรคต้องกล้าเป็นตัวแทนของ พี่น้องประชาชน ท่านสสสมมุติ ก็ดีถ้า ลูกหลานได้ดูท่านสสสมมุติในสภาตลอด 3 ปีเกือบ 4 ปีเนี่ย ท่านสสสมมุติจะเอาปัญหา ของลูกหลานเนี่ยของปัญหาในพื้นที่ทุกมิติไปพูด เมื่อก่อนที่ประชุม สัปดาห์ที่แล้ว ท่านสสสมมุติก็นำปัญหาของลูกหลาน ที่ไปเรียนที่มาเลเซีย นะ จะต้องอยู่แบบคนผิดกฎหมาย เพราะว่าจะไปต่อใบอนุญาตก็ช้า แล้วก็ เด็กเราที่มาเลเซียประเทศอื่นๆเขาสนับสนุนทุน แต่รัฐบาลไทยกลับไม่สนับสนุนทุน ท่านสสสมมุติเอาปัญหา ของ พวกเราที่ไปอยู่มาเลเซียมาพูดในสภาเนี่ย เป็นสภาผู้แทนให้คนทั้งประเทศฟัง นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่เราจะทำได้ และเราก็เชื่อมั่นว่า พรรคประชาชาติ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นของ พวกเราทุกคน คนรุ่นก่อนก็ หัวหน้าพรรคก็เป็นคน3จังหวัด เป็นคนยะลานะอาจารย์วันนอร์ ดังนั้น เราต้องการให้พรรค แห่งนี้ที่เกิดใน3จังหวัด เกิดในประเทศไทยขึ้นมาแล้ว และจะเป็นพรรคที่จะแก้ปัญหา ของประเทศไทย เราเชื่อมั่นว่าในอนาคตพรรคจะต้องมี ความใหญ่ขึ้น มีความแข็งแรงขึ้น แต่การแข็งแรงหรือการใหญ่ของพรรคประชาชาติ ไม่ใช่เกิดจากการมาโฆษณาหาเสียง ต้องเกิดจากคุณค่าของพรรค แล้วก็พรรคจะต้องพูดกับประชาชน จะต้องทำให้ประชาชน อันนี้คือ ทิศทางของพรรค ครับ ก็ ในท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็ขอชื่นชม โครงการ แล้วก็เชื่อว่า กิจกรรมในวันนี้ เป็นถือว่า เป็นการ แสดงให้เห็นว่านักศึกษาจะได้นำ สติปัญญาที่มีอยู่ ความคิดที่มีอยู่เนี่ย มาทำเป็นนวัตกรรม ที่ของนักศึกษา ซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมและทางพรรคเองถ้ามีสิ่งอะไรที่เป็นประโยชน์ ก็จะเอารูปแบบนี้ ไปใช้การพัฒนาในพื้นที่ของประเทศด้วย ท้ายที่สุดก็ขอดุอาให้องค์เอกอัลเลาะห์ประทานพรให้ ทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองและสมหวัง ในทุกสิ่งทุกอย่าง ขอความสันติสุขจงเกิดแก่ทุกท่านครับ